สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกม เจ็ด บาป Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้าน Bunny Buck นะครับมีบริการเติม Robux rate ห้าถึง แปดจุดห้า นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะ วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense rate แปดและยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass อี เอ็กซ์ พี และอื่นๆ rate แปดใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลย เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาพาดูวิธีการผ่านด่าน แปดขีดสามสิบ นะครับซึ่งใครที่ดู stream ผมอยู่นะครับผมบอกเลยว่านั่งเชียร์กันมาสองวันนะครับกว่าผมจะผ่านได้แล้วก็ในวันนี้นะครับเครดิตของคลิปนี้ผมขอยกให้ช่อง Ad Off ที วี นะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ไปดูวิธีการจากช่อง Ad Off ครับเอออันนี้อันนี้ยอมรับกันเลยนะครับยอมรับตรงๆเลยนะเพราะว่าทีแรกเนี่ยผมก็ใช้ทีมนี้แหละแต่ผมไม่ผ่านสักทีครับทุกคนที่ผมว่าที่ผมขาดตรงไหนวะนี่ครับนี่คือทีมที่ผมใช้นะครับนั่นก็คือจะมี Dark Shock นะครับเลเวลสี่สิบกาแฟเลเวลสี่สิบมีชะเอมเลเวลสี่สิบมีสมุนไพรเลเวลสามสิบแปดแล้วก็มีน้องทับทิมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสองวันแล้วนะที่ผมใช้ทีมนี้ครับแต่ไม่ผ่านสักทีครับทุกคนเออผมก็งงว่าทำไมตัวเองเล่นไม่ผ่านวะผมแบบสองสามวันแล้วเออผมไปดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นมาใครบอกอย่างงู้นอย่างนี้มาเฮ้ยเราก็ใช้ตามเขาแล้วนี่หว่าตัวละครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสมบัติก็ลองนู่นนี่นั่นมาหมดแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ผ่านสักทีครับเส้นผมบางภูเขามากๆครับแค่เพียงปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยนะครับทุกคนแค่นั้นก็ผ่านแล้วนะครับคือปกติเนี่ยผมใช้เป็นทีมนี้เนาะสมบัติก็ใช้เป็นเซตนี้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมยืนไม่ไหวครับคือยืนไหว damage ก็ไม่ถึงครับสมมุติว่าผมใส่เป็นแบบว่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่เขาเนาะมันก็ยืนไม่ไหวพอผมใส่เขาเข้าไป damage ก็ไม่ถึงครับนั่นคือปัญหาที่ผมแก้ไม่ได้ทีครับทุกคนแต่ว่าเซตที่ผมใช้ครับผมจะใช้เป็นเซตนี้ครับสมบัติเนี่ยเราจะเปลี่ยนเขาออกนะครับทุกคนมาตั้งค่าทีมแล้วผมเปลี่ยนเขาออกครับแล้วก็ใช้เป็นเคียวครับเออพอเปลี่ยนเป็นเคียวนะครับมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยเพิ่มอัตรา critical นะครับแล้วทีเนี้ยไม่ใช่แค่ตัว damage นะเว้ยตัว heal ก็ติด cri ได้ด้วยครับเออเวลา heal ติด cri เนี่ยมันก็จะ heal แรงขึ้นนะครับทุกคนก็จะประมาณนั้นสำหรับสมบัตินะครับนะแล้วทีนี้ครับมาดูกันที่ตัวละครครับผมตัวละครเนี่ยสิ่งที่ผมใช้นะครับให้กับตัวละครแน่นอนครับว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นตัวแบก damage นะครับเพราะฉะนั้น damage ผมก็เป็นโจมตีห้าชิ้นเลยนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็ชะเอมครับชะเอมเนี่ยผมจะเน้นเป็นเสกลูกน้องครับคือ ไม่ต้องเน้นถึกมาก แค่แบบว่าออกมาบ่อยๆ ออกมาเร็วๆ มาแท้งเร็วๆ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชะเอมก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นลด cool time ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็สำหรับสมุนไพรครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวนี้คือเราต้องการพลังการฮิวที่สูงนะครับ คือบอสมันตีหมู่แรงมากนะครับ เวลาไฟลงพื้นเนี่ยโอ้โห คืออยากจะลงไปนอนซะตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้สมุนไพรนะในการฮิวเป็นตัวฮิวหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เป็นโจมตีนะครับ เพื่อให้ฮิวแรงเนาะ แล้วก็เลเวลเลเวล skill นะครับผมก็เท่ากับตัวละครนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ Dark Choc ครับตัวยืนของเราครับ แน่นอนครับตัว Dark Choc เนี่ยเป็นตัวแท้งตัวเดียวที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใส่เป็นลดความเสียหายนะครับ ใส่ลดความเสียหายนะครับ จะดีกว่าใส่ป้องกันนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ลดความเสียหายไป ห้า ชิ้นนะครับ ให้กับ Dark Choco นะครับโอเคแล้วก็เลเวล Dark Choco ครับเลเวล skill ก็เท่ากับเลเวลตัวละครนะครับ และ key หลักสำคัญนะครับ นั่นก็คือน้องทับทิมครับทำไมถึงเป็น key หลัก คือผมโยกเปลี่ยนตรงนี้ครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยน้องทับทิมต้อง reset ก่อนว่ะ น้องทับทิมต้องใส่เป็นลด cool time ว่ะ เพื่อให้เปิดก่อน เพื่อให้มาเพิ่ม damage ให้ทีม แล้วก็ค่อยให้ทีมตามไปอะไรประมาณนี้ครับทุกคน แต่ความเป็นจริงแล้วครับ พอเราเอาสมบัติออกใช่ไหมเอาสมบัติป้องกันออกมันยืนไม่ไหวครับ พอผมลองเปลี่ยนมาเป็นท็อปปิ้งโจมตีครับทุกคน ผมบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนไปครับ ชีวิตแม่งง่ายขึ้น เออ พอผมเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้นะ ผมบอกเลย รอบเดียวแม่งผ่านครับ <laughs> รอบเดียวผ่านเลยครับทุกคนจริง ๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมที่ผมใช้ผ่านนะครับในวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมอัดไว้ในรอบแรกที่ผมเล่นเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเค เอาละครับทุกคนพอเริ่มต้นมานะครับ เราก็กด auto ไปเลยครับ คือใช้ทีมนี้ไม่ต้องไปห่วงอะไรนะครับ ไม่ต้องไปห่วงตายหรืออะไรนะครับ แล้วก็กด auto ยาวๆไปครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร เพราะว่าคือด่านเนี้ยมันโหดแค่บอสครับ จริง ๆ คือไอ้ตัวก่อนที่ไปถึงบอสเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่ครับ จะมีก็แค่ไอ้ตัวประมาณเนี้ยครับ มันจะฮิวเลือดอะไรเงี้ย คือ จริง ๆ ก็ไม่มีอะไรอะเนาะ <laughs> เราก็ผ่านได้สบายๆครับ แต่ว่าตัวต่อไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเราตายได้ถ้าเผลอนะครับ คือถ้าแบบไม่กด auto อ่ะเออบางทีอาจจะตายก็ได้นะครับ ที่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ย คือมันจะมีตัวที่ตีแรงด้วยครับไอตัวสีดำเนี่ยมันจะตีแรงมากครับเนี่ยเห็นไหมคือคือชะเอมผมโดนก็เลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากมายครับพอใกล้ถึงบอสครับ ผมเริ่มที่จะปลด หนึ่งจุดห้า แล้วก็เลิกกดอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ คือพอเริ่มต้นขึ้นมานะครับ เลือดผมเนี่ยมันเต็มอยู่เว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นการเปิดทับทิมก่อนครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมนะครับ แล้วก็จะตามด้วย Dark Choc นะครับ พอตามด้วย Dark Choc เสร็จต้องรีบเรียกลูกน้องชะเอมมาเพื่อเป็นแท้งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วย skill ของกาแฟครับ พอ บอสมันตีครับพอเราสังเกตเห็นว่าบอสมันตีเริ่มแรกนะครับตีมาครั้งแรกปุ๊บเลือดเริ่มลดเราค่อยกดฮิวสมุนไพรครับเพื่อเพิ่มเลือดนะครับพอเรากดสมุนไพรเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เริ่มกดอัตโนมัติเลยครับเพื่อให้บอทเนี่ยมันกดช่วยนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะกดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเออเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยผมประสบปัญหาอยู่ที่ว่ามันฮิวยังไงก็ฮิวไม่ทันยืนยังไงก็ยืนไม่ถึงครับเพราะว่าจริงๆนะมันน่าจะเกี่ยวกับให้น้องทัพทีมเนี่ยเปลี่ยนท็อปปิ้งนะครับทุกคนเออนี่ครับก็โอ้โหเรียกว่ามันก็เฉียดเฉียดตายบ่อยนะครับเกือบเกือบตายบ่อยมากครับ เนี่ยครับเห็นไหม คืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นชะเอมผมก็จะไปสวรรค์แล้วนะแต่ว่าเหมือนทับทิมแล้วก็ สมุนไพรเนี่ยช่วยกันแบบชุบชีวิตขึ้นมาชุบชีวิตขึ้นมาอะไรประมาณนี้ฮะ ปึ๊บ อ่า skill บอส skill ที่เป็น skill หมู่นะครับ skill แบบพ่นไฟลงข้างล่างเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตอนนี้คือจะมีดาร์กช็อคผมยืนเดี่ยวอยู่นะครับเพื่อนก็จะอยู่ข้างหลังมันก็เลยไม่โดนครับถ้าเพื่อนโดนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่ารอดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นมาแล้วเนี่ยสามารถทำ damage ให้บอสได้เกือบตายแล้วแต่ว่าตัวเราตายก่อนอะไรประมาณนี้ครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนลองใหม่เว้ยคือบางรอบเนี่ยมันอาจจะไม่ perfect เพราะว่าเราอาจจะไปยืนโดนบอสตีหมู่เยอะเกินไปนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างรอบนี้อีกแล้วครับอย่างรอบนี้เนี่ยดาร์กช็อคก็ยืนรับ damage คนเดียวครับเพื่อนอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนก็เลยไม่ตายนะเออประมาณนี้ครับคือเราต้องเล่นให้เข้าล็อกเข้าร่องเข้ารอยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเรียบร้อยครับบอสแตกครับ เหลือสี่วิสุดท้ายครับคือเฉียดตายมากๆเฉียดตายจริงๆนะครับทุกคนเออประมาณนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวิธีการผ่านด่านนะครับมันมีหลากหลายปัจจัยครับคือบางรอบเราอาจจะเล่นยังไม่ perfect นะครับหรือว่าบางรอบเนี่ยมันอาจจะไม่ไหวจริงๆนะครับคือที่ผมทำคลิปลงเนี่ยเพราะว่าผมอึดอัด <laughs> เพราะว่าผมอึดอัดมากผมกว่าจะผ่านมาได้นะต้องใช้เวลาสองวันนะครับแล้วก็เพื่อนๆนั่งดู stream เนี่ยโอ้โหมานั่งเชียร์กันทั้งสองวันนะเออวันนี้ผมจะมาประกาศโดยการลงคลิปว่าผมปลดล็อกแล้วโว้ยนะครับก็เดี๋ยวไปลุยด่านความมืดกันต่อนะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือได้ประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันได้ใน stream นะครับเพราะว่าผมก็ stream Cookie Run เกือบแทบทุกวันอยู่แล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับกดไลค์กดติดตามบ๊ายบายเย้